สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
เนี่ยเป็นอย่างนี้มึงยังฮืออื้อฮือ เนี่ยเป็นอย่างนี้มึงยังฮืออื้อฮือถูกไหม บอกนี้
skill cooldown อยู่
เรื่องของ ที่ หมามึง
Hitless mission accepted.
พบศัตรูแล้ว ไปตรงนั้น
อืม
ขอบคุณนะ
อืมเอามันเนาะ มันวิ่งหนีอะ มันวิ่งวิ่งมาบ้านนี่แล้ว
ของอยู่นี่
มีตัวเดียวมีตัวเดียว
ขอบคุณนะ
ของอยู่นี่ skill cooldown อยู่ ขอบคุณนะ
ไปตรงนั้น ไปตรงนั้น
ช่วยด้วย ขอบคุณนะ ช่วยด้วย พบศัตรูแล้ว
ขอบคุณนะ วางประตูวาร์ปแล้ว ขอบคุณนะ
Team Wipeout.